สวัสดีครับ BAN GU ENG ครับ กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์วาดรูปนูดครับ ในหัวข้อวาดสดคนสักอ่าครั้งที่แล้วมีแต่ปาล์มใช่ไหมแบบสลับวาดรูปกับแฟนกันเองอะไรอย่างนี้ ครั้งนี้มีมากมายก่ายกองเลยมาดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้างอ่าแนะนำตัวเองหน่อยมานี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้อ่านี่คือเมย์นะเป็นนางแบบวันนี้เนาะให้แนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นใครอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ อายุยี่สิบหกค่ะ
แค่นี้เหรอ
เฮียอ่ะ
แบบว่าปกติรับงานวาดรูปอย่างนี้ไหมหรืออะไร
ก็ทำงานสักแล้วก็เป็นนางแบบอิสระด้วยใช่ค่ะใช่แล้วก็
อ๋ออ่าเป็นนางแบบอิสระแบบนูดแบบอะไรอย่างงี้ก็ก็มีใช่ไหม
ใช่จะเซ็กซี่ nude street ได้หมดเลย
เออแล้วทำเป็นช่างสักด้วยโหนี่เขาคนนี้ก็ช่างสักนะ
ใช่ใช่
<laughs> มาต่อที่เมยดีกว่าสามคนที่เหลือตรงนี้ก็คือเป็นเพื่อนในสมัยมหาลัยเนาะนี่คือไอ้เมยแล้วก็นี่คือวิภูที่ก็อยู่ออฟฟิศนี้อยู่แล้วถ้าใครดูคลิปก็จะเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างนะก็คือพวกเราเนี่ยเรียนเด็กมาก็คือออกแบบนิเทศศิลป์แต่ว่าในช่วงปีต้นๆเนี่ยมันจะมีการเรียน
ใช่
drawing ด้วยเนาะจะมารื้อฟื้น
อืม
skill ในการวาดรูปนูดกันนะจะมีเมยวาดเฟรมนี้แล้วก็ผมวาดเฟรมนี้แต่ว่าไอ้ภูเนี่ยก็คือตัวแถมึงอยากจะยืนตรงไหนก็ยืนไปนะ <laughs> เกณฑ์การวาดของเราเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ย quick sketch ชั่วโมงเดียวใช่ไหมครั้งนี้เราจะจัดเต็มเลยสามชั่วโมงโดยแบ่ง sec เป็นอย่างนี้ก็คือครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยสเก็ตร่างโครงสร้างใช่ไหมชั่วโมงต่อมาเนี่ยเก็บฝั่งแสงฝั่งเงาชั่วโมงครึ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือ final งานนะอ่ะไปดูกันดีกว่าครับ เอาเลยนะเดี๋ยวจับเวลาก่อนเอาเวลาถอยหลังนะครับสามสิบนาทีอ่าเริ่ม
อุ้ยโอ้ยเหี้ย
ตื่นเต้น มองไปไหนนะมองไปนี่นะ อ่าวางมือครับ หมดเวลานะครับหนึ่งชั่วโมงเอ้ยครึ่งชั่วโมงแรกโอเค
ที่ขาสั้นว่ะ
อ่ะเปิดไฟอ่ะแล้วก็จบ part แรกไปนะครับนั่นก็คือการสเก็ตครึ่งชั่วโมงโอเคมาดูงานทีละคนดีกว่านี่เป็นไงโอ้เหมือนอยู่นะ
เอ้ยมุมวาดได้นี่ตอนแรกบอกขายากวาดได้
นี่ไง เออ ไม่ตอนนี้มันยังไม่ตอนนี้มันยังไม่ลงเงาไงตอนตอนนี้มันยังไม่เป็นปัญหาตรงตูดตรงคางเนี้ยเป็นกูเป็นปัญหาแน่แต่ว่าตั้งใจวาดหน้ามากเนี่ยดู
มุมมันโอเคนะ เอ้ยแต่โครงหน้าโครงหน้าคือใช่ใช่ใช่เรา
ใช่ไหมเออเน้นหน้าโครงสร้างเพียงไงไม่รู้ขอหน้าเหมือนไว้ก่อน อันนี้เป็นสเก็ตของผมนะครับไปดูของวิภูบ้าง
อุ๊ยอันนี้สวยนะวาด
อ่า
body สวยวาดรูปร่างสวยเลย
แต่ขาสั้นไปหน่อย
เออ
เออเพราะว่ามันมันมองไม่เห็นมันก็เลยแบบว่าต้องชะโงกแล้วมันเออ
เออเออเออมุมมันเนาะ
ดีดีอันนี้เน้นเน้นวาดใหญ่อ่ะไปดูของเมย
ดีมาก
ติดแบบว่าเล็กไปหน่อย
มุมมันยากใช่ไหมตรงรอยสักอะ
แบบว่าใช่ แล้วแบบเห็นเห็นหมด
รอยสักใช่
เฮ้ย
เลย
แต่นี่เป็นเป็นคนเดียวนะที่แบบว่าเริ่มใส่รอยสักก่อนแหมเป็นช่างสักไม่ได้นะ
แต่ไม่เกี่ยว
เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียด
ไม่เกี่ยวค่ะ
เออเออเฮ้ยอันนี้แต่
สวยสวยสวยทุกคนเลยอ่ะ
แต่ว่าคงต้องวาดผ้าต่ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบ อืมถ้าแบบเก็บผ้าดีๆเก็บห้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามึงจะยากคนอื่นตรงที่ต้องต้อง
เออ
drawing ผ้าด้วยเฮ้ยแต่คนอื่นยังไม่ได้เริ่มวาดรอยสักเลยนะอ่ะจบไปนะครับครึ่งชั่วโมงแรก โอเคเดี๋ยว part ต่อไปก็จะเข้าสู่ part กำหนดแสงเงานะครับให้เวลาหนึ่งชั่วโมงอ่ะมา เริ่ม
เดี๋ยว ลืมปิดไฟ
เออว่ะ
งั้นก็ปิดไปเลยก็ได้ มึงว่าน้ำหนักคนที่เข้มที่สุดช่วงเอวกับผ้าดำที่อยู่ข้างหลังอะไรเข้มกว่ากัน
น่าจะต้องผ้าดำ
ผ้าดิ
แต่ผ้าดำ
ผ้าดำจะได้คัดคนขึ้นมาไง
ที่อยู่ข้างหลังมันคือโดนแสง อ๋อ
ไหนกูหยาบจัดอะแบบถูจนหยาบอะ
หยาบยังไง ปูหยาบยังไง สัตว์ เออมันอย่างงี้
กูมาถึงไอ้ภูไม่ถามกูเลยกินเบียร์เปล่ากูบอกตอนนี้
อ่าหมดเวลาครับแล้วเรียบร้อยหนึ่งชั่วโมงโอเคแล้วตอนนี้เราก็ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับรวมเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่ง part ตะกี้ก็คือ part แบ่งฝั่งแสงฝั่งเงาเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันทีละรูปดีกว่าให้เมย์มาชื่นชมผลงานนี่เป็นไงเหมือนไหม
เอ้ยเออว่ะหน้าเหมือนจริง
เอ อฮะเหมือนเหมือน
สวย
แน่นอนก็อ่ะอย่างที่มองรูปนี้ก็จะเห็นว่าฝั่งแสงฝั่งเงาอยู่ฝั่งไหนใช่ไหมก็จะเห็นว่าฝั่งนี้จะสว่างแล้วฝั่งนี้จะมืดใช่ไหมฝั่งนี้สว่างฝั่งนี้มืดอย่างนี้อันนี้ก็ถือว่าเก็บประมาณหนึ่งเก็บให้เห็นว่าแสงทางไหนเงาทางไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแบบรายละเอียดที่มันแบบเส้นไม่เนี้ยบอะไรเงี้ยอีกทีหนึ่งโอเคอ่ะอันนี้ของผมแล้วก็มาดูของวิภูบ้างของวิภูครับอย่างของผมเนี่ยก็คือเส้นจะหยาบใช่ไหมเพราะว่าอยากเก็บอยากเก็บปริมาตรให้ได้ก่อนแต่ของวิภูคือข้ามช็อตไปเลยกูเก็บเส้นเนี้ยบเลยดูว่าเส้นเขาจะเนี้ยบมากถ้าเทียบกับอันเนี้ยเส้นจะค่อนข้างหยาบไหม เออก็จะเห็นแบบความนุ่มของเส้นแบบเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าแบบผู้หญิงคนนี้ตัวนุ่มแต่หน้าก็คือจะเป็นเหล็กอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดแซวแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออแซวติดแซวแล้ว
เออ แม้ยังลงน้ำหนักฝั่งเงาแสงไม่เสร็จแต่ว่าก็เห็นแล้วว่าแสงเข้าทางนี้เงาเข้าทางนี้เออขาเนี่ยอยู่ข้างหน้าท้องเพราะว่าท้องเนี่ยมืดลงไปเลยไหมมันจะแบบเราจะมองออกว่าอ๋อคออยู่ข้างหลังหน้าอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยสมมติเราปิดแค่นี้เราไม่รู้ว่าเป็นหน้าแต่เรารู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าข้างหลังจากสิ่งที่เข้มกว่าและอ่อนกว่าโอเคมาดูของเมยบ้างด้วยความที่เริ่มต้นเนี่ยวาดเล็กใช่ไหมก็เลยต้องเก็บผ้ามาเออดูเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบว่าเก็บบรรยากาศรอบๆด้วยอะไรเงี้ย
อืม อาจารย์น็อต อืม
compose อะไรมันก็ดูสวยไปอีกแบบนะดูแบบไม่ต้องไปเน้นที่แบบแต่เน้นที่โดยรวมอะไรเงี้ย
อืม น้ำหนักเริ่มเริ่มจะเสร็จแล้วใช่
ก็คือใกล้จะเสร็จที่สุดแล้วใช่
ก็คือถ้า
เหลือแค่เก็บ
ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เป็น final เลยอะของเมยจะดูเสร็จสุดอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเรามีอีกชั่วโมงครึ่งให้แบบเก็บเนียบๆเลยนะตอนนี้ก็มีรอยสักแหละ
ใช่อืม เหลือที่เดียวที่สุดท้าย
อืมของผมกับของภูนี่คือยังไม่มีลายสักเลยนะเดี๋ยว ให้เมย์เนี่ยไปพักก่อนเดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนึงตอน final ชั่วโมงครึ่งครับ
เหลือครึ่งชั่วโมงครับ
อืมเปิดไฟเลยต้องพูดอะไรไหมไม่ต้องหรอกมั้งนะ
เปิดไฟ
บอกก็ได้
ขอบใจ
อ่ะเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะแสงมันจะมืดเวอร์เกินเหตุเปิดไฟไปเลยแล้วเดี๋ยวมา make แสงเงาเอา อ่ากูพอแล้วเฮียอ่ะเรามานับถอยหลังกันนะครับ
คือนะคือนะ
เอามาถามความรู้สึกเมย์ดีกว่า
ก็โอเคนะคะ
เฮ้ย ไม่เมย์ไม่เมย์ สิบเก้าแปดเจ็ดหก
แปด
ห้าสี่
เจ็ด
สามเอ้ย สองหนึ่งหมดเวลา ทุกคนใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากเลย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าผลงาน final ของแต่ละคนเป็นยังไงไปดูกัน โอเค ตอนนี้ทุกคนก็ทำงาน final เป็นวาดสดคนสักใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูผลงานกันแล้วให้เมย์เป็นคนดูว่าชอบงานไหน ไม่ได้บอกว่างานไหนดีกว่ากันนะ แต่ว่าเมย์รู้สึกว่าชอบงานไหนเพราะอะไรอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกัน หนึ่ง สอง สามว้าวอ่า
นี่สวยทุกคนเลยนะเอาจริงๆ
เออ
แต่ถ้าแบบว่าให้แบบมองส่วนตัวถ้าแบบเงานวลอ่ะชอบงานนี้
อ่า
ชอบงานนี้เงาสวย
อ่าฮะ
compose ชอบอันนี้แต่ถ้าแบบองค์ประกอบโดยรวมเราชอบงานนี้เราว่าแบบ
อ่าฮะ อ่าสรุปมึงชอบอันไหน
ไม่คือแบบว่าหมายถึงแบบโดยรวมทั้งหมดอะคือแบบชอบสวยหมดเลยแต่คือถ้าแบบเอาจริงๆอะมองภาพกว้างอะเราชอบอันนี้มากกว่า
อ๋อ เออ อ่าเอ้ยข้
เย
เรา
อให้เมื่อยชนะ
ใช่แล้วว่าแบบมิติภาพอะมันแบบมันค่อนข้างชัด
อ่า เออเอออย่างที่เมย์บอกเลยนะการดูว่า
มิติภาพชัด
drawing ที่ดีคืออะไรมันก็คือแบบแสงเงาชัดเจนแล้วก็ปริมาตรชัดเจนใช่ไหมไม่ได้ดูเป็นสองมิติแต่ดูเป็นสามมิติแล้วก็มีเข้มอ่อนชัดเจนรู้ว่า
อืม
texture ตรงนั้นน่ะคืออะไรผิวคนมันควรจะนวลแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะข้อดีของแต่ละคนคิดว่าอะไรถ้าเป็นถ้าเป็นของกูคิดว่าข้อดีคืออะไร
คอมโพสดี
จริงๆหน้าก็แบบว่าแสงเงาชัดนะ
อ่
อืม
แต่จริงๆทั้งงานก็แสงเงาชัด
า หน้าเหมือนไหม
เหมือนสุดเหมือนสุดใน
เหมือนสุด
เออ
สามสามรูป
เออเหมือนสุด
เอออย่างน้อยวาดหน้าเหมือนก็ยังดีนะ
เออใช่
<laughs>
คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าแบบ compose อะไรเงี้ยโอเคแต่ปัญหาก็คือแบบว่า texture นะแบบว่ามันมันจะค่อนข้างหยาบเออของภูก็คือจะได้เรื่อง
อืม
texture นุ่มใช่ไหมแต่นั้นจะได้เรื่องแสงเงาอันนี้มันจะกลางๆมันจะแบบไม่สุดไป
อืม
แต่อันนี้ว่าสรีระแบบว่าสวยอ่ะ
สักทางหนึ่งอะไรเงี้ย อ่ะมาของวิภูมั่งข้อดีก็อย่างที่บอกนะคิดว่าดูนุ่มนะดูเออเส้นดูละเอียดอะไรเงี้ยอือฮึข้อเสียคือสัดส่วนอาจจะแปลกๆนิดนึงแบบว่าหัวโตแต่
ละเอียด
เออ
ขาสั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
<laughs> มีบรรยากาศ
มันเป็นมันเป็น feeling ของงาน
เออ เออบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยไม่เสร็จหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วเขาตั้งใจฮะ
อ่ะอธิบายค่ะ
ความจริงแล้วไม่เสร็จ
งาน drawing ที่ดีอ่ะก็คือไม่ได้เก็บครบทุกส่วนเนอะแต่ว่าจะเก็บเฉพาะจุดเด่นใช่ไหมแล้วค่อยแบบ
นะอธิบาย
ผมพูดได้หมดเลย
ตัดระยะออกมาเอออาจจะปกติแล้วแบบอะอะไรอยู่ใกล้สุดจุดนั้นอาจจะเด่นมันเหมือนแบบเวลาเราถ่ายรูปใน iPhone แล้วเราแบบจิ้มโฟกัสอะแล้วตรงอื่นมันจะเบลออะของพี่ภูเป็นแบบนั้นเหมือนถ่ายรูปโดยการแบบโฟกัสตรงหน้าเนอะ
โอเค
ใช
หน้าก็จะ
โฟกัสจุดเดียวแล้วก็
่
เออหน้าก็จะชัดแบบมองมาแว็บแรกก็จะเห็นหน้าก่อนแล้วค่อยแบบ
รอบข้างก็ กระจายออก
blend จุดอื่นไปอะไรอย่างงี้
อืม
ใช
อืม่ อ่ะของเมยข้อดีเลยก็คือ
เน้นภาพรวม
เรื่องแสงเงานะดูแบบมองไกลๆแล้วแบบว่าปริมาตรอะไรเงี้ยมันดูแบบนูนขึ้นมาดูแบบรู้ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังเลยอะไรเงี้ย
อืม
แสงเงาชั
อืม
แต่กูแต่กู
ดมากแบบ rim light อะไรเงี้ยชอบ
รู้สึกว่าโชคโชคดีตรงที่แบบผ้าห่มมันกองกองอยู่ตรงนี้พอดีมันดู balance อะ
อืมใช่ใช่
เออเพราะว่ามันจริงตอนแรกมันคือความผิดพลาดของกูตรงแบบว่า
เออตอนแรกวาดแค่คนนี่เออตอนแรกวาดแค่คนนึกว่าจะเศร้าแล้วนะคลิปนี้เออแต่แบบ
วัดเอียง เออ เออ ใช่
พอ <laughs> แต่พอใส่ผ้าแล้วก็แบบ skill ในการ drawing อะไรเงี้ยเอ้ยกลายเป็นแบบภาพรวมมันโอเคมันมันไม่ได้รู้สึกว่าเล็กไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
ข้อเสียมีไหม
ว่าหน้าไม่เหมือน
เออข้อเสียอาจจะ
อืม
อาจจะหน้าไม่เหมือนแบบแล้วก็ทุกคนก็มีรอยสักเนาะแต่ว่านิดๆหน่อยๆไม่ไม่ได้แบบว่า <laughs> รอยสักเต็มๆเพราะว่า
<laughs> นี่สักยัง
ผมว่ามามาเก็บ
เพราะว่าอะไร
ไม่เสร็จ
ทีหลัง
<laughs> ไม่เพราะว่าเขาไม่ได้สักตรงๆไงเขาจะค่อนข้างแบบสักด้านข้างอะไรเงี้ย
ด้านข้าง
อืม
เออคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับอยากจะบอกคนดูทุกคนนะว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของลามกหรือโป๊ทะลึ่งตึงตังนะมันคือเรื่องของความงามศิลปะนะไปฟังความเห็นของแบบดูก่อนนะปกติเมย์อ่ะนั่งเลยก็ได้ปกติเมย์เนี่ยก็จะรับถ่ายแบบที่เป็นนูดอะไรอย่างนี้แล้วเนาะโดยที่เมย์เคยมองว่ามันแบบลามกทะลึ่งไหม
อืมอืม ใช่ใช่ เอาจริงๆถ้าส่วนตัวตอนแรกๆอ่ะเรารู้สึกเราตัวเราเองก็ไม่ได้เปิดกว้างในเรื่องของพวกนี้สักเท่าไหร่นะเราก็ว่ามันดูอนาจารแต่พอแบบเราเป็นคนที่ได้เข้ามาแบบทำงานตรงนี้จริงๆเรามองว่ามันเป็นงานเป็นศิลปะมากกว่ามันมีหลายมูดอารมณ์อ่ะทั้งการถ่ายภาพงานศิลปะต่างๆมันมี
อืม
อืม
หลายมูดมากเลยบางคนถ้าแบบโทนสีแสงสีบางบางส่วนมันก็ทำให้ภาพดูโป๊บางทีมันก็ทำให้ภาพดูอาร์ตมันมันแล้วแต่คนตีความ
อืม
อืม
เราคิดว่าประมาณนั้น
แล้วแต่คนตีความจริงๆนะโอเคเมย์เนี่ยปกติคือแค่ถ่ายภาพนูดเนาะแต่ว่าไม่เคยเป็นแบบวาดภาพ
ใช่ ใช่ใช่
เออแล้วทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจมา
นี่ครั้งแรกเลยแล้วแบบเราอยากลองอะไรใหม่ๆมันเปิดโอกาสแบบเราได้รู้จักสังคมกว้างมากขึ้นด้วยแล้วว่าเออลองดูลองดูสนุกดี
อ่า อ่าลองแล้วเป็นไงนั่งเป็นแบบสามชั่วโมงอ่ะ
เมื่อยชิบหาย
คือนั่ง
เจ็บแก
เออนั่งนิ่งๆสามชั่วโมงแม่งโหดมากเลยนะน่าจะโหดกว่าคนวาดเนี่ย
<laughs> เมื่อยชิบหาย เออ
เอ้ยแต่ว่าเราเราว่ามันก็เปลี่ยนบรรยากาศการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็สนุกดีสนุกดีสำหรับเราเราโอเค
<laughs> อ่า เออ ให้เมย์ฝากช่องทางการติดตามหน่อยว่าแบบว่าจะติดตามที่ไหนหรือจ้างงานหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ติดตาม ไอ จี กับ Facebook ได้นะเดี๋ยวให้ขึ้นให้ละกัน <laughs> โอเค
อ่าโอเคโอเคเออถ้าแบบเออถ้าสนใจจะแบบถ่ายแบบหรือว่าเป็นแบบวาดภาพอะไรเงี้ยก็สามารถทักไปได้นะครับอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะมันการเรียนการสอนที่พวกเราเรียนกันมาเนี่ยมันก็มีแบบวาดภาพอย่างนี้แหละเรื่องปกติฝากไอ้พวกนี้บ้าง
มันยาว ใช่ค่ะ อ่าฮะ
เงอะ
อ่ะอันนี้วันนี้แขกรับเชิญเมนหลักนะเป็นเมยนะก็คือ
มีมีอยู่มีอยู่ นี่ค่ะอ่าช่างศักดิ์ฝากด้วยนะคะขึ้นชื่อ
อ่ะ
N O T H I N dot T O O I T nothing to it
อ่าเข้าไป ดูได้นะครับเป็นร้านสักของเมยนะครับส่วนอันนี้วิภูนะครับ
ค่ะ
แบบว่าไม่ไม่พูด
เออ เอออันอันนี้คือไอภูเป็นเพื่อนสมัยเรียนแต่ว่าเรียนมาคณะเดียวกันนี่แหละทำกราฟิกปัจจุบันก็เลยแบบเอาขึ้นมาวาดด้วยเลยงงๆนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
อืม
subscribe ให้ช่อง BAN GU ENG ด้วยแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า อี พี หน้าเนี่ยอยากให้วาดรูปแนวไหนวาดนูดหรือวาดวิวหรือจะเป็นลงสีดีไหมอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม สวัสดีค่ะ